ไม่เคยขายมาก่อน คุณก็สร้างธุรกิจเงินล้านได้ ในความเป็นจริง การขายไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด เราทุกคนมีอาชีพเป็นนักขายอยู่แล้ว การขายมีหลายรูปแบบ ขายลอตเตอรี่ขายความหวัง พนักงานบริษัทขายความรู้ความสามารถ เชฟทำอาหารขายฝีมือ อาชีพแอร์โฮสเตสขายความสวยการบริการ อาชีพหมอขายความรู้ทักษะ อาชีพเกษตรกรขายผลผลิต ขายไลฟ์สไตล์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก
ก็เป็นวันที่พาทั้งแม่ทั้งภรรยามาทานข้าวนะ
แล้วคุณล่ะ ขายอะไร ขายด้วยวิธีไหน ถ้าคุณเข้าใจการขายจะเป็นเรื่องง่าย และทำให้คุณเกิดรายได้ แอมเวย์เริ่มต้นการขาย ด้วยการขายตัวเองให้ได้ก่อน ใช้สินค้าให้เกิดความมั่นใจ ขายความเปลี่ยนแปลงจากการใช้สินค้า เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ ขายความมั่นใจในหลัก ห้า ปอของสินค้า แอมเวย์ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า ประโยชน์ ประหยัด ประสิทธิภาพ ปลอดภัย และก็ประกันความพอใจ ใช้ดีแล้วบอกต่อ เหมือนที่คุณเคยเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ยุคนี้ คุณมีมือถือไหม คุณเล่นแอปเหล่านี้ไหม ถ้าคุณเล่น นี่คือการขายในยุคปัจจุบัน รีวิวสินค้าผ่านความประทับใจ ผ่านช่องทางเหล่านี้ ช่องทาง เฟซบุ๊ก
ผมจะใช้ท่าอะไรในการออกกำลังกายแล้วก็ฟิตหุ่นของผมให้ firm fit แบบนี้ตลอดไปครับผม
ช่องทาง YouTube ผิวหน้าบำรุงอย่างไรให้อ่อนเยาว์ วิธีการดูแลผิวของลี่ให้ดูอ่อนเยาว์ด้วย Artistry Skin Nutrition เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอย และทำให้ผิวดูกระชับมากขึ้นค่ะ เท่านี้ผิวก็แลดูอ่อนเยาว์ลงแล้วนะคะ ช่องทาง TikTok
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหนดองหัวแล้วบอกหอม เราไม่แน่ใจเอาหน้ามา
ช่องทาง Instagram ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ที่ทำงาน ที่บ้าน ที่ร้านกาแฟ ที่คลินิก คุณก็เริ่มขายได้แล้ว ฟังมาถึงตอนนี้คุณอยากขายเป็นแล้วใช่ไหม เรามีคอร์สอบรมวิธีการสร้างธุรกิจออนไลน์ให้กับคุณฟรี แล้วพบกันนะคะ